ขนมจีนกับยายจันทร์ ชาแนล วันนี้มีขนมจีนมารับประทานกันได้เลยนะคะ พี่น้องเอ้ย ขนมจีนซื้อมาชุดหนึ่ง 30 บาท ชุดละ 30 บาท ให้ขนมจีนเป็นถ้วยมาแบบนี้เลยจ้า คุ้มอยู่นะ 30 บาทเนาะ 30 บาท ยายจันก็จะกินหมดเลยเนี่ย หิวพี่น้อง หิวข้าวแฮง หิวข้าว วันนี้ไม่ได้กินข้าว น้ำยา ใส่ลงไปเลย แต่เช้าบ่ทันได้กินข้าวกะบ่ายแล้ว ยายจันก็ชอบกินขนมจีนนะคะ อาหารบ้านๆ เฮา กินง่ายๆ จ้ะ ขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยาลาวบ้านเรา อีสานบ้านเฮา ซื้อเพิ่นมาดอกค่ะ บ่ได้เฮ็ดเอง ซื้อมาชุดละ 30 บาท พี่น้องว่าคุ้มบ่ ให้ผักมาพร้อมจ้ะ มีผักมาให้ด้วย ชุดหนึ่ง เห็นไหม ผักเนี่ย เต็มเลยผัก มีทั้งถั่วงอก มีทั้งผักกาด แล้วก็มีถั่วฝักยาวนี่ของเราเองเนาะ แม่ค้าให้ถั่วงอกมาหลายๆ กินให้คุ้ม 30 บาท เอามากินด้วยกันค่ะ กินประมาณนี้เนาะ หิวข้าวจ้ะ หิว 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 แซ่บบ่แซ่บก็กิน เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเองเนาะ แต่เพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วล่ะค่ะ เพิ่นขายดีทุกมื้อเนาะ แม่ค้านี่ก็ได้ แซ่บทุกมื้อเลย กินค่ะ ถั่วฝักยาว ใส่ถั่วไปด้วย แล้วก็มีแคบหมู แคบหมูกิน น้องแมวมาขอกินนำ ให้น้องแมวกินนำ กรอบๆ ขนมจีนแซ่บๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆ แคบหมู กรอบกรอบ กับขนมจีนจ้ะ หิวข้าวกินขนมจีน ขายไหมฮะเป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผ้าอุดไว้ก่อนเลือดมีดาวไหลโจ๊ก
อ๋อ